บทที่ 189 ตลาดที่เดือดดาล หลังจากที่ซื่อเฟิง log out ไม่นาน โพสต์ที่ซื่อเฟิงทิ้งไว้ในฟอรัมกลายเป็นที่นิยมอย่างทันทีทันใด 1 การดูกลายเป็น 10 10 กลายเป็น100ผู้เล่นมีใจรักการนินทาอย่างแรงกล้า ดังนั้นพวกเขาจึงไม่พลาดการแสดงที่ดีเช่นนี้ ภายในเวลาเพียง 20 นาที ผู้เล่นเกือบทั้งหมดในภูมิภาค White River City ได้ค้นพบเรื่องนี้แล้ว กิลด์ทั้งหลายที่เรียกร้องกลยุทธ์การเก็บเลเวลจากซื่อเฟิง ต่างก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ บ้าเอ้ย หาข้อมูลเจ้าหนูเวรนั่นให้ฉันหมด ฉันจะไม่แค่ฆ่ามันกลับไปเลเวล0เท่านั้น แต่ฉันจะฆ่าเพื่อนๆของมันกลับไปเลเวล0ด้วย เมื่อมันกล้าดูหมิ่น GhostWheel มันก็ลืมคิดจะเล่นในอาณาจักรแห่งเทพต่อไปซะเถอะ SleepingBones หัวหน้ากิลด์ของ GhostWheel โกรธจัดหลังจากฟังรายงานจากลูกน้อง แม้ว่า GhostWheel จะเป็นกิลด์ไม่มีอันดับ แต่พวกเขาก็ยังเป็นกิลด์ใหญ่ที่มีสมาชิกกว่า 5,000 คน แต่ผู้เล่นอิสระคนเดียวกลับมาดูหมิ่นพวกเขา หน้าไหนพวกเขาจะออกไปพบผู้คนในอนาคต หากทนอยู่แบบนี้ หัวหน้า ผมสืบเรื่องมันแล้ว Elementalist คนหนึ่งกล่าว พูดมา เมื่อมันกล้าดูหมิ่น GhostWheel ฉันไม่สามารถคงชื่อ Sleeping Bone ไว้ได้ หากฉันไม่ฆ่าเพื่อนๆของมันกลับไปเลเวล0 SleepingBones ตะโกน เยอะแปะเย่เฟิงนั่นเป็นผู้เล่นอิสระ และผมยืนยันได้ว่าเขามีสมาชิกทีม 8 คน นอกจากพวกนั้น เย่เฟิงยังมีความสัมพันธ์ดีกับ Stabbing Heart รองหัวหน้าของ Assassin Alliance และมีข่าวลือว่าเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากกับ Gentle Snow เทพธิดาหิมะด้วย Elementalist คนนั้นตอบ SleepingBones เงียบกริบไปทันที นี่มันเรื่องตลกหรือไง หากพวกเขากล้าฆ่า Stabbing Heart ของ Assassin Alliance และ Gentle Snow ของ Ouroboros จริง ๆ วันที่พวกเขาเข้า White River City ก็จะเป็นวันที่ GhostWheel สลายพลัง ช่างมันเถอะ ฉัน SleepingBones เป็นคนใจกว้าง เราแค่ฆ่าเย่เฟิงกับทีมของเขาพอ เผื่อคนอื่นจะมาสุบสิบเรื่องเรา รับทราบ หัวหน้าฉลาดที่สุด ในขณะที่กิลด์อื่น ๆ ที่ไม่มีความเข้าใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับซื่อเฟิง เริ่มสอบสวนเขา พวกเขาเตรียมพร้อมที่จะจัดการกับเขาอย่างเหมาะสมทันทีที่เข้า White River City ในขณะเดียวกัน ในฟอรัม ผู้เล่นกำลังพูดถึงเหตุการณ์นี้ พวกเขาทุกคนรู้สึกว่าการต่อสู้แห่งศตวรรษของ White River City กำลังจะเริ่มขึ้น พี่ชายเย่เฟิงคนนี้เจ๋งเกินไป เขาพยายามต่อต้านกิลด์ทั้งหลายเหล่านั้นหรือเปล่า เขาแค่ประเมินตัวเองเกินไป เขาคิดว่าเขาเป็นใคร เมื่อกิลด์เหล่านี้เข้า White River City การทำลายเขาจะไม่ต้องใช้ความพยายามเลย เธอรู้อะไร เย่เฟิงเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ ก่อนหน้านี้เขาทำให้ Martial Union แปรปรวน ขณะที่ Martial Union ทำอะไรกับเขาไม่ได้ พวกเขายังถูกไล่ออกจาก Red Leaf Town ด้วย ตอนนี้เย่เฟิงยังเผชิญหน้ากับอำนาจที่แข็งแกร่งมากมาย เขาเป็นแบบอย่างของคนรุ่นเราจริงๆ มีอะไรเจ๋งตรงนั้น ฉันก็ทำได้เหมือนกัน อย่าลืมว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเมือง พลังของกิลด์ใหญ่ต่างๆ กระจัดกระจาย พวกเขาจะมีสมาชิกในเมืองเดียวกี่คน เป็นเรื่องธรรมชาติที่พวกเขาแพ้ มีผู้เล่นจำนวนมากเข้าดูฟอรัม อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ไม่รู้สึกในแง่บวกเกี่ยวกับโอกาสของซื่อเฟิง พวกเขาสับสนเป็นพิเศษเกี่ยวกับการกระทำของซื่อเฟิง ซื่อเฟิงโง่ได้ขนาดไหนถึงกล้าล้อเลียนกิลด์เหล่านั้น เขาไม่กลัวว่ากิลด์เหล่านี้จะแก้แค้นและฆ่าเขากลับไปเลเวล0หรือ พร้อมกับความรุนแรงของการอภิปรายที่เพิ่มขึ้น ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพที่เรียกกันนั้น ก็กลายเป็นคนโง่ที่กล้าหาญ หลายคนเริ่มล้อเลียนซื่อเฟิง เมื่อฟอรัมถึงจุดสูงสุด โพสต์ White River City Guidebook ของซื่อเฟิงปรากฏขึ้นในช่วงเวลาที่ต้องไว้ การปรากฏตัวของโพสต์นี้สร้างผลกระทบอย่างมหาศาล White River City Guidebook เป็นสิ่งที่กิลด์ใหญ่ต่างๆ ต้องการมากที่สุดในตอนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้เล่นอิสระระดับ 9 บางคนก็ต้องการอย่างเร่งด่วนเช่นกัน หากผู้เล่นเหล่านี้มี White River City Guidebook พวกเขาจะไม่ต้องใช้เวลามากในการสำรวจเมือง พวกเขาแค่ต้องอ้างอิง guidebook เพื่อเรียนรู้สิ่งที่พวกเขาต้องการรู้ เมื่อเทียบกับราคาสวรรค์หมื่นล้านบาทสำหรับกลยุทธ์การเก็บเลเวลเดียว การใช้ 20,000 เครดิตในการซื้อ White River City Guidebook ฉบับหรูหราถูกกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย มันแทบเป็นราคาตะหล่ำปลี นอกจากนั้นฉบับง่ายที่ถูกกว่ามีราคาเพียง 300 เครดิต กิลด์และผู้เล่นต่างๆ สามารถยอมรับราคานี้ได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม ด้วยความกลัวการหลอกลวงของซื่อเฟิง กิลด์ส่วนใหญ่จึงเลือกซื้อ White River City Guidebook ฉบับง่ายก่อน เพื่อดูก่อนตัดสินใจต่อไป ส่วนผู้เล่นที่ต้องการพัฒนาตัวเองในอาณาจักรแห่งเทพ พวกเขาทุกคนสนใจอย่างมากเกี่ยวกับ White River City เมืองที่น่าหลงใหล พวกเขาต้องการสัมผัสล่วงหน้า ดังนั้นผู้เล่นจำนวนมากจึงกัดจัดฟันซื้อ White River City Guidebook ฉบับง่าย ภายในครึ่งชั่วโมง White River City Guidebook ฉบับง่ายก็เหมือนนิยายขายดี ยอดขายของ guidebook เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก่อนที่ใครจะรู้ตัว มันขายไปแล้วกว่า 5,000 ชุด พูดอีกอย่างหนึ่ง ซื่อเฟิงหาเงินได้ 1.5 ล้านเครดิตในเวลาสั้นๆ นี้ ผู้เล่นจำนวนมากค้นพบโอกาสทางธุรกิจจากเรื่องนี้ ผู้เล่นที่เดิมกังวลว่าจะหาเงินในอาณาจักรแห่งเทพได้หรือไม่ ผ่อนคลายลงเมื่อเห็นภาพนี้ เพราะซื่อเฟิงเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของพวกเขา ตราบใดที่พวกเขาสามารถคว้าโอกาสได้ การรวนในข้ามคืนไม่ใช่เรื่องใฝ่ฝันเท่านั้น มันเป็นอย่างที่ซื่อเฟิงเป็นคนแรกที่เข้า White River City ทันทีนั้น ผู้เล่นจำนวนมากนอกภูมิภาค White River City ตื่นเต้น หากพวกเขาสามารถเป็นคนแรกที่เข้าเมืองของตัวเองและเขียน guidebook เมืองของพวกเขา พวกเขาไม่สามารถรวยได้หรือ ความคิดนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นทุกคนในอาณาจักรแห่งเทพหมดหวัง ราวกับถูกปีศาจสิง พวกเขาทุกคนเริ่มรีบเก็บเลเวล พวกเขาทุกคนต้องการเป็นคนแรกที่เข้าเมืองของตัวเอง ทำกำไรมหาศาลและรวยในข้ามคืน ทันใดนั้น ในตลาดการค้าทั้งหมดของอาณาจักรสตาร์มูน ความนิยมของหินลับดาบก็เพิ่มขึ้นอย่างทันที ตราบใดที่ช่างเหล็กมีอัตราความสำเร็จอย่างน้อย 30%ในการสร้างหินลับดาบ กิลด์ต่างๆ จะผูกเป้าหมายที่พวกเขาทันที กิลด์ใช้วิธีการทุกอย่างในการรับสมัครช่างเหล็กเหล่านี้ เพิ่มมาตรฐานการรักษาอย่างต่อเนื่อง ผลคือช่างเหล็กเหล่านี้ได้รับเงินเดือนเทียบเท่าพนักงานออฟฟิศในเมืองใหญ่เลือกเลยอย่างไรก็ตาม มาตรฐานการใช้จ่ายที่สูงนี้เอง อย่างไรก็ตามช่างเหล็กหมายหลายคนในตอนนี้ยังมีประสบการณ์ต่ำกว่าปีหนึ่ง จึงจะถูกหายากมากที่จะต่ำกว่าช่างเหล็กที่มีประสบการณ์เป็นช่างเหล็กมานานกว่า 4-5 ปี อย่างไรก็ตามมาตรฐานการใช้จ่ายที่สูงนี้เอง อย่างไรก็ตามช่างเหล็กไหมหลายคนในตอนนี้ยังมีประสบการณ์ต่ำกว่าปีหนึ่ง จึงจะถูกหายากมากที่จะต่ำกว่าช่างเหล็กที่มีประสบการณ์เป็นช่างเหล็กมานานกว่า 4-5 ปี ผลลัพธ์เช่นนี้สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นอื่นๆ กลายเป็นช่างเหล็ก อย่างไรก็ตามวัสดุการตีเหล็กมีความจำเป็นอย่างยิ่งหากต้องการฝึกฝนทักษะการตีเหล็ก เหมือนการเติมน้ำมันให้กองไฟ สถานการณ์ใหม่นี้จุดไฟที่ลุกโชนผ่านทั้งอาณาจักรสตาร์มูนทันที ราคาของวัสดุการตีเหล็กเพิ่มขึ้นซ้ำๆรอบ เพิ่มราคาของ Hearthstone อย่างบ้าคลั่งเช่นเดียวกัน เมื่อซื่อเฟิงเข้าอาณาจักรแห่งเทพในคืนนั้น Hearthstone 20 ชิ้นต่อแพ็คขายในราคาสูงลิ้วเฮา8เหรียญสิง อย่างไรก็ตาม อุปทานไม่สามารถตามความต้องการได้ นอกจากนั้นแม้แต่ bronze ore ธรรมดาที่สุด ก็ขายในราคา 15 เหรียญสิงต่อแพ็ค โดยมี 200 ชิ้นต่อแพ็ค ฮ่าฮ่าฮ่าโชคไม่สามารถหยุดได้เมื่อมันถึงตอนนี้ ฉันไม่เคยคิดว่า White River City Guidebook จะขับเคลื่อนตลาดวัสดุอย่างรุนแรงขนาดนี้ ซื่อเฟิงดีใจทันทีที่ล็อกอิน ในระหว่างวัน นอกจากฝึกร่างกายแล้ว ซื่อเฟิงยังไปที่ใจกลางเมืองเพื่อหาสถานที่เหมาะสมในการเริ่มต้นเวิร์กช็อป ข้อกำหนดของเขาง่ายมาก เขาต้องการสภาพแวดล้อมที่ดีรอบบริษัท หลังจากสำรวจมากว่า 10 สถานที่ ซื่อเฟิงจึงพบบริษัทที่น่าพึงพอใจอย่างที่สุด มันอยู่ตรงในใจกลางเมือง นอกจากนี้มันยังเป็นชั้นทั้งชั้นที่ขายทั้งหมด ชั้นออฟฟิศมีพื้นที่กว้าง 5,000 ตารางเมตร จึงมีพื้นที่กว้างขวางมาก ไม่มีปัญหาในการเปลี่ยนเป็นบริษัทผู้คนมากกว่าหลายร้อยคน นอกจากนี้สภาพแวดล้อมและการจราจรโดยรอบก็สะดวก อย่างไรก็ตามปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือ บริษัทอยู่ใกล้กับบิ๊กดิปเปอร์ ยิมที่ดีที่สุดในเมืองจินไห เจ้าของชั้นออฟฟิศซักไขมันออกเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับธุรกิจของเขาเท่านั้น ไม่เช่นนั้นเขาไม่ยอมแปลกใจจากสถานที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามคนนั้นตั้งราคา 60 ล้านเครดิต โดยแต่ละตารางเมตรราคา 12,000 เครดิต แม้ว่าราคาเช่นนี้อาจไม่ถือว่าแพงในใจกลางเมือง แต่ก็ไม่ถูกเช่นกัน ซื่อเฟิงมีเงินเก็บในธนาคารอยู่ประมาณ 20 ล้านเครดิตเท่านั้น เขายังต้องใช้เงินนั้นสำหรับงานเลี้ยงของโรงเรียน ในที่สุดซื่อเฟิงจึงขอให้เจ้าของเวลา 15 วันในการพิจารณา ซื่อเฟิงไม่เคยคิดว่าเขาจะได้รับการตกใจทันทีที่กลับมาที่อาณาจักรแห่งเทพ เมื่อเขาเห็นยอดขายของ White River City Guidebook เขาคิดว่าตาของเขาหลอกตาเขา ในตอนต่อไป ซื่อเฟิงจะเรียนรู้ผลกระทบอย่างมหาศาลของไกด์บุ๊กต่อตลาดและเศรษฐกิจ และเขาจะติดต่อมิตรสหายเพื่อหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 190 การเตรียมการป้องกัน ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป